สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันเสาร์ที่1มิถุนายนคศ2024จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้ณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบอลมวยชมกันอีกแล้วครับท่านวันนี้มี3รอบด้วยกันนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับช่วงแรกศึกเจ้ามวยไทยช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่1ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับเป็นมวยรอบม้าบินครั้งที่12รอบน็อกเอาท์นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์หรือพอหอมกลิ่นนะครับเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครแต่ถ้าว่าซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับอยู่กับเสี่ยท็อปแสงมรกตย่านราชดำเนินนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่56กิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนหรือสิทธิ์สวิตเล็กหรือพุ่มพันม่วงหรือผู้กำกับเลียบล็อก2นะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมในค่ายมวยต่อแย้มสวนย่านรามคำแหงนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่54กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด111ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์ชั่งน้ำหนักได้ 111.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้าน เจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนนะครับชั่งน้ำหนักได้111ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนนะครับก็เป็นมวยสูงยาวนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนฟันศอกแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนนะครับ ก็ไป ชนะคะแนนสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่1เมษายน 267ที่ดอนเมืองกองทัพอากาศนะครับทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเจ้าพญาไฟต่อแย้มสวนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับก็เป็นมวยซ้ายด้วยกันนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าครับเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีกว่าฝีมือดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะแตก ตะกุดโทนวอเวียงสะในยกที่4นะครับเมื่อวันที่3เมษายน 267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านไม้สอภูลสวัสดิ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1ในวันนี้นะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 น็อกเอาท์ผมออกไปที่ทางด้านไม้สอภูลสวัสดิ์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับซึ่งเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่หรือกิตมณีโรงเรียนกีฬาตังนะครับ นักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมในค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดครับที่จังหวัดตรังน้ำหนักปล่อยๆกันอยู่ที่59 กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับหรือเวียเอนนี่มวยไทยนะครับนักชกจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปิโดยมีเสี่ยกรุงเทคโนให้การดูแลบำรุงดีบำรุงถึงนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่58 กิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ชั่งน้ำหนักได้ 119.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 120.8 ลดไปจุด8ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับก็เป็น มวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีครับวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 267 ที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน กิตมณีสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นมวยเข่าเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้แรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านกิตมณีนะครับก็ไปแพ้น็อก ให้กับทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เรสเตอร์ลองในยกที่ 4 นะครับเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 267 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับมวยเจ้าบ้านนะครับเข่าในดีฝีมือครบเครื่อง วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่ 3 ในรายการนะครับซึ่งเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น 105 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับระหว่างเพชรเดือดออุดอุดรหรือเพชรเดือดสอเทียนชัยหรือต่อไพโรธหรือ VK เขาใหญ่นะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมในค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับย่านพระราม 3อยู่กับเสี่ยแขก PK และก็เสี่ยโจโจ้ PK นะครับ นักชกจากชัยภูมิตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่50กิโลกรัมนะครับเจอกับทางด้าน ยอดมณีสวนจากคาเฟ่หรือสันติราชอเมืองกันตังนักชกจากจังหวัดสตูลแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เฉยซีฟู้ดนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่52กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด105ปอนด์นะครับโดยมีเข็มขัด105ปอนด์ที่ว่างอยู่ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันเมื่อเช้านี้ทั้งคู่นะครับชั่งน้ำหนักได้105ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพครับเข่าในล้วนๆเกาะติดคิดตังก็ว่าได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเอา2ฟอร์มหลังนะครับไปชนะน็อก3ต่อสบุญชัยในยกที่4เมื่อวันที่11มีนาคม2567ที่ทูปะเตมี แล้วก็แพ้คะแนนเพชรเดือดออุดอุดรเมื่อวันที่27เมษายน2567ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรเดือดออูดอุดรกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรเดือดออูดอุดรนะครับ ก็เป็นมวยเข่าสไตล์เดียวกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงโยนแทงบูดุดันมีศอกแล้วก็ มีเข่าเสริมครับเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่จะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นต้องติดตามครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรเดือดออูดอุดรนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเดือดกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า 4-5 ฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับสำหรับเพชรเดือดไร้พ่ายนะครับ5ฟอร์มหลังวันนี้จัดไป2ฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2567 ที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่เมื่อวันที่ 27 เมษายน 2567 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เพชรเดือดออูดอุดรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมยังมองไปที่เพชรเดือดออูดอุดรนะครับ สิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ มีตัวเงินมาสู้และก็ร่างกายดีเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรเดือดออูดอุดรให้ไปอีก5ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4กันต่อครับ มาดูคู่ที่4ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงหรือแจ็คกี้ยิมหรือชัยชนะสิทธิ์หัวบึงหรือเดอะเบสมวยไทยยิมหรือสอมงคลการช่างนะครับนักชกจากอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับซ้อมในค่ายมวยแจ็คกี้ยิมอยู่ที่จังหวัดสกลนครน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโลกรัมนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน เพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับนักชกจากชุมพรซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งที่จังหวัดชุมพรนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่54กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด116ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับชั่งน้ำหนักได้116ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับชั่งน้ำหนักได้116ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนอกได้ในดีสาดแข้งซ้ายนำตีนหน้าดีตีนหลังคมครับเป็นมวยที่บู๊ดุดันวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านมนัสต่อแย้มสวนในยกที่3นะครับเมื่อวันที่2มีนาคม2567ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านลูฟี่ตองพัทลุงกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็เป็นมวยเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเปิดเกมดักต่อยดักเตะดักแทงเป็นมวยที่บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับก็ไปชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2566 ที่อ้อมน้อยครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 11 นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านลูฟี่ตองพัทลุงนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บได้เปรียบทุกสัดส่วนนะครับวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ